อยากถามหัวใจทำไมรักใครก็มีแต่ผิดหวัง มันเหนื่อยเหลือเกินเจอแต่เรื่องเดิมที่ทำให้ใจช้ำ เธอเข้ามาแล้วก็ไปเธอช่างไม่มีเยื่อใยทิ้งฉันเอาไว้ผมคำลำลาเธอรู้บ้างไหมฉันมีน้ำตา ใต้หน้ากากที่ฉันยิ้มเธอรู้ไหมว่าฉันร้องไห้แกล้งเป็นดีใจ ให้เธอเดินไปไม่ต้องลำบากเธอจะรู้ไหมว่าใจดวงนี้มันแทบจะขาดเห็นฉันเป็นตัวร้ายรู้ไหมว่าใจรักเธอขนาดในตอนที่เธอไปฉันยังอวยพรให้เธอนั้นโชคดี อยากถามหัวใจทำไมรักใครก็มีแต่ผิดหวังมันเหนื่อยเหลือเกินเจอแต่เรื่องเดิมที่ทำให้ใจช้ำเธอเข้ามาแล้วก็ไปเธอช่างไม่มีเยื่อใยทิ้งฉันเอาไว้ผมคำลำลาเธอรู้บ้างไหมฉันมีน้ำตา ใต้หน้ากากที่ฉันยิ้มเธอรู้ไหมว่าฉันร้องไห้แกล้งเป็นดีใจ ให้เธอเดินไปไม่ต้องลำบากเธอจะรู้ไหมว่าใจดวงนี้มันแทบจะขาดเห็นฉันเป็นตัวร้ายรู้ไหมว่าใจรักเธอขนาดในตอนที่เธอไปฉันยังอวยพรให้เธอนั้นโชคดี อยากถามหัวใจทำไมรักใครก็มีแต่ผิดหวังมันเหนื่อยเหลือเกินเจอแต่เรื่องเดิมที่ทำให้ใจช้ำเธอเข้ามาแล้วก็ไปเธอช่างไม่มีเยื่อใยทิ้งฉันเอาไว้ผมคำลำลาเธอรู้บ้างไหมฉันมีน้ำตา ใต้หน้ากากที่ฉันยิ้มเธอรู้ไหมว่าฉันร้องไห้แกล้งเป็นดีใจ ให้เธอเดินไปไม่ต้องลำบากเธอจะรู้ไหมว่าใจดวงนี้มันแทบจะขาดเห็นฉันเป็นตัวร้ายรู้ไหมว่าใจรักเธอขนาดในตอนที่เธอไปฉันยังอวยพรให้เธอนั้นโชคดี